เกษตรเกษตรเกษตรดูช่างวิเศษเกษตรสามัคคี
ในนามของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา กระผมรู้สึกมีความยินดีและขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้ทุกท่านครับ หลังจากที่พวกเราได้ทำการร่ำเรียนวิชา ตลอดจนบางท่านได้มีการฝึกงานในสถานประกอบการจริง กระผมมีความเชื่อว่าความรู้เหล่านี้ประกอบกับประสบการณ์ที่ทุกท่านได้รับมาจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง ในการที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศชาติและสังคมต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
เกษตรสังคมนิยมคนดีรักไทยจึงมีเกษตรงามเกษตรเกษตรเกษตรดูช่างวิเศษเกษตรสามัคคีเกษตรสำเริงสำราญเต็มที่เพราะคืนนี้มีงานใหญ่ เกษตรเกษตรเกษตรเราต้องวิเศษพิเศษเสมอไป เกษตรสำเริงสำราญรักใครเพราะคืนนี้ใครก็ต้องมา พบกันรักกันดื่มกันชื่นชวนสวนสรรสานกันนักหนา ฮาเฮเอาเฮเอาฮาเรื่องเรื่องเรื่องรากันซาเต็มที่ เกษตรเกษตรเกษตรโอแก้วเกษตรวิเศษอย่างนั้นสิ เกษตรสังคมนิยมคนดีรักไทยจึงมีเกษตรงาม